โอ้ย ดอกไม้คุณนายตื่นสายจะมางามแท้น้อ บาดนี้ โธ่ ดอกคุณนายตื่นสายน่ะมางามแท้ ตายายบ่อยู่บ่ในนี่พุ้นน่ะ ดอกนี่สะกะมางามแท้พุ้นน่ะ ในกระถางก็มีพุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ ใส่กระถางไว้ก็เป็นดอกไม้ประดับงามเนาะ ป๊าดโธ่ มางามกระดอกกระเดี้ยแท้ คุณนายตื่นสายบ่ ชื่อเพิ่นน่ะ โอ้ย เจ้าของบ้านเพิ่นก็บ่อยู่บ่นี่ มาลักชมดอกไม้คุณนายตื่นสายนี่ ป๊าดโธ่ งามแท้ มีเบิดซุสี สีแดง สีชมพู อันนี้เพิ่นเอิ้นสีพิสังหวา สีเหลืองบ่ สีเหลืองไข่ สีแดงก็มี สีชมพู สีเหลืองไข่ สีบานเย็น น่ะ มีหลายหลากสีแท้ๆ ป๊าดโธ่ มาชมสวนมาเลย ตายายเพิ่นบ่อยู่บ่ นี่ก็ดอกคุณนายตื่นสายงามแท้เนาะ โอ้ ต้นมะฮุ่งต้นนี้เพิ่นเฮ็ดแนวใดอันนี้ เพิ่นเอากระสังมาใส่ เพิ่นซ้ำต้นนั้น ต้นเหง้ามันน่ะสิเป็นบักฮุ่งฮอลแลนด์ ป่านนี้เพิ่นละไปเอาแก้วกลางดงมาทาบ มาเสียบ บ่แม่นมาทาบดอกจ้ะ เอาแก้วกลางดงมาเสียบ มันก็สิเป็นบักฮุ่งฮอลแลนด์คือเก่านะมา เฮ้ย สิเป็นแก้วกลางดงกำลังออกลูกจ้ะ พุ้นน่ะ ความมาดก แต่ต้นตอมันน่ะ เพิ่นเป็นบักฮุ่งอันฮอลแลนด์เด้อจ้ะ โธ่ ก็จักสิเป็นบักฮุ่งฮอลแลนด์ สิเป็นแก้วกลางดงละเนาะ ต้นนี้ มันคือเป็นหน่วยยาวๆ สั้นๆ จักว่าสิเป็นแก้วกลางดงคือยอดมันบ่ แม่นหั่นล่ะ อันเดียวยาวๆ ออกลูกแล้ว นี่ก็เป็นหมากฮุ่งที่สร้าง อันนี้ นี่ก็สิแม่นฮอลแลนด์บ่ ต้นนี้ สวนตายายนี่มีแต่หมากฮุ่งงามๆ เลยพุ้นน่ะ บัดนี้สิมาส้มเบิ่งบักฮุงเพิ่นเด้อ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ มาเบิ่งต้นนี้เฮาก็สังเกตว่า มันสิเป็นบักฮุงหยังเด้อจ้ะ ลูกกระดกกระดอโอ้ยสะอ่อนเด้มางามกระดอกกระเดียแท้ มาหลักตอนมึงกันนะตอนไสน้อ โอ้ต้นนี้มีหน่วยเดียว บัดนี้ตอนไสน้อเบิ่งสิคืบเบิ่งเพิ่น คืบเบิ่งก่อนโอ้คืบเคิงจ้า เบิ่งเด้อเฮาก็สิเอามีดนี่ล่ะโอ้ยเช็ดมีดซะก่อนบ่ให้มันเป็นอันนั้น เช็ดใส่นี่ละ เสียบไปเด้อจ้ะ เสียบมีดนี่ล่ะให้มัน ทะลุกันเลยจ้ะ แล้วเฮาก็คอยดึงเสือนลงมาจ้ะ เสือนลงมาให้มันได้ที่ แล้วก็เสียบมีดเข้าไปไว้อีก แล้วเฮาก็เอาไม้นี่เสือนเลยได้จ้ะเสือนแล้ว อย่าให้มือเฮาไปถือด้วยจ้า เสือนแล้วก็เอาไม้นี่แหละเสียบจ้ะ บ่ให้เนื้อเยื่อใจกลางมันติดกัน นี่เฮาก็ยู่ขึ้นไปมันทางจักหน่อย นี่ละเด้อจ้ะ บัดนี้เฮาก็ทากะปิใส่ผงชูรสเพิ่นนี่ล่ะ ใส่กะปิก่อนเด้อจ้า บัดนี้เฮาก็เอาขุยมะพร้าวนี่ใส่ ขุยมะพร้าวใส่เด้อจ้า แล้วก็มัดเด้อจ้าบาดนี้ มัดเลยจ้ามัดทั้งเดียวเลยมัดตั้งล่างนี่แหละขึ้นไป มัดแน่นๆนะจ้า สวัสดีจ้า ท่านี้ก็มีแค่นี้แหละเด้อจ้า แล้วเราก็มัดข้างล่างขึ้นไป กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ของแม่พรเด้อ คลิปนี้ก็เด้ เพื่อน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 ทั้งหลายและพี่ๆน้องๆทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้แม่พรแหน่เด้อ หวัดดีจ้า มีแค่นี้แหละจ้า